จากส่วนผสมด้านข้างนี้นะคะ เนี่ย ส่วนผสม นี่ ส่วนผสมหลักของ Nature Key Collagen Gummy นะคะ เราก็จะทาน 2 กัมมี่ต่อวันนะคะ ก็จะให้พลังงาน 20 แคลอรี่นะคะ ไม่มีน้ำตาล เหมาะกับสาย healthy มากๆเลย แล้วก็ส่วนผสมเด่นๆเลยนะคะ ก็จะเป็น fish collagen นะคะ 600 มิลลิกรัม เป็นคอลลาเจนจากปลาที่ดูดซึมง่ายกว่าคอลลาเจนทั่วไปนะคะ เสริมความยืดหยุ่นให้กับผิว ลดริ้วรอย บำรุงข้อและกระดูกนะคะ ช่วยให้ผิวเรียบเนียนกระจ่างใสจากภายในนะคะ แล้วก็มีไบโอติน 200 มิลลิกรัมนะคะ บำรุงผมให้หนาแข็งแรง ลดการหลุดร่วง เสริมเล็บไม่ให้เปราะหักง่าย ส่งเสริมการสร้างเคราตินธรรมชาติในร่างกายนะคะ แล้วก็มีวิตามินซี 10 มิลลิกรัมนะคะ กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนในร่างกาย ปรับผิวให้ดูสดใสกระจ่างใสนะคะ เสริมภูมิคุ้มกัน แล้วก็มีวิตามิน E 4 มิลลิกรัมนะคะ นี่ ต้านอนุมูลอิสระ ปกป้องเซลล์ผิวจากมลภาวะ ช่วยให้ผิวนุ่มชุ่มชื้น แล้วก็ลดจุดด่างดำนะคะ เหมาะสำหรับคนที่อยากบำรุงผิว ผมเล็บให้แข็งแรง คนที่ไม่ชอบกินยาเม็ด หรือแบบกลืนแคปซูลอะไรเงี้ย ก็ต้องลองเป็นตัวกัมมี่ตัวนี้นะคะ คนที่มีไลฟ์สไตล์เร่งรีบอยากบำรุงง่ายๆ แค่อมวันละ 2 เม็ดนะ หรือแบบเคี้ยวกัมมี่เนี่ย คือรสชาติอร่อยทานง่ายนะคะ กินง่ายรสชาติอร่อยไม่อ้วน บำรุงครบทั้งผิวผมเล็บนะคะ กัมมี่สูตรนี้ตอบโจทย์สายบำรุงสุขภาพแล้วก็ความงามในเม็ดเดียวเลยค่ะ ต้องลองค่ะ